สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลา 2025 เราเริ่มคลิปกันด้วย Benz E-Class W221 Estate Estate Benz เนี่ยถ้าเป็นแวนเนี่ยเขาเรียกว่า Estate นะครับ พาเยี่ยมชม ภาพรวมของรถคันนี้ก่อน ว่ามัน สวยยังไง เนี่ยครับ โอเค เราเข้าไปข้างในครับร้อน ลืมเปิดท้ายรถครับ ถ้าเปิดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาปิดเนี่ยเราต้องปิดเองแต่ไม่ต้องปิดแรงๆนะครับ ปิดแค่แปะไว้เฉยเขาจะเป็นประตูดูด คลิกเรียบร้อยละ ภายในเขานะครับ เป็นอย่างนี้ พอดีมีไฟโชว์เรื่อง Airbag ผมไปซ่อม ระบบกล่องมาเนี่ยต้องไปลบโค้ดยังไม่ได้ลบโค้ด ภายในสีนี้ครับ ด้านหลัง เนี่ยครับ มี สลูปครับ เปิดฟึบ แล้วก็ นะฮะปิด ได้เปิดขยับได้ ปิดต่อยังไง นะฮะ สลูปเปิดได้แล้วก็มีม่านบังแดด เนี่ยครับ หน้าตาเขาจะโบราณโบราณอย่างนี้ผมเปิดเป็น 0.5 เห็นชัด หน้าตาจะโบราณโบราณนี่ตรงส่วนกล้องตรงนี้ผมเป็นติดกล้องถอยหลังเองเพราะว่า ยังเป็นเครื่องเสียงเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แอร์เย็น สียังใหม่วิ่งมาแล้ว 156,000 กิโลเมตร ทุกอย่างในคันนี้เดิมแม็กเดิมสีเดิมไม่เคยทำสีอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ โอเคเราก็เข้าสู่ ตำแหน่งเดิมของเรา เพื่อความปลอดภัย โอเค ทำไมผมถึงมาพูดรถคันนี้มันเป็นยังไง ไม่ได้ขายนะครับ แค่บอกว่า รถคันนี้เป็นรถในฝันของผม ชีวิตเราคนหนึ่งเนี่ยมันยากมากครับ ยิ่งเราอายุมากตอนนี้ผมอายุ 48 ละ โอกาสที่จะ ฝันสมัยวัยรุ่นเป็นจริงเนี่ย มันยิ่งยาก เราอาจจะไปทำความฝันอย่างอื่นได้ แต่ว่าความฝันในวัยเด็กนะครับวัยรุ่นเนี่ย มันโอกาสเป็นจริงยาก ย้อนกลับไปเมื่อ 2544 หรือ 43 นี่แหละครับนะครับ ประมาณนะครับ ผมก็เป็นวิศวกรจบใหม่ ทำงานสร้างบ้าน ให้กับ เจ้าของบ้านท่านหนึ่ง ซึ่งมีฐานะดี แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่อะครับ แล้วพื้นที่ก็กว้าง จุ แล้วก็ คือบ้านที่เคยเกริ่นให้ฟังไว้แล้วครับ ว่าตอนนี้ผมก็ยัง ได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของบ้านให้ดูแลบ้านของท่านอยู่ เจ้าของบ้านซื้อ รถเบนซ์ เนี่ยฮะโฉมอย่างนี้ครับ E Class แล้วเป็นแวน เบนซ์แวนมา เพราะว่า จะให้คนขับรถพาคุณแม่ของเจ้าของบ้านเนี่ย ไปหาคุณหมอ คุณแม่ของบ้านก็เป็นผู้สูงอายุนะครับ ก็ต้องไปหาหมอ เจ้าของบ้านแก คันนี้มาใหม่เอี่ยมเลย คันนี้น่าจะผลิตจากเยอรมันเลยนำเข้ามาเลย เพราะตัวถังเป็นแวนนะฮะ ไม่ใช่คันนี้ต้องเล่าใหม่ ก็คือโฉมนี้เลย แล้วเวลาที่รถจอดเฉยๆเนี่ยทุกวันนะครับ คนขับรถเนี่ย คือบ้านเขาก็มีคนเป็นคนรวยใช่ไหมครับ แล้วก็มีคนขับรถ แต่คนขับรถเนี่ยไม่ได้ขับรถทุกวัน หรือขับทุกวันก็ขับนิดๆหน่อย บ้านอยู่ในเมืองในใจกลางเมืองกรุงเทพ ก็เลย ล้างรถทุกวัน รถก็จอดอยู่ในโรงรถ ไม่ได้ตากแดดอะไร ล้างรถทุกวัน ผมเนี่ยก็เป็นผู้รับเหมาในบ้านนะครับ ก็สร้างบ้านห่างจากตัว บ้านหลักไปประมาณสัก 50-60 เมตร จากโรงจอดรถ แล้วเราต้องเดินไปแบบระหว่างจากตัวที่บ้านที่ทำการก่อสร้างใหม่เนี่ย เราจะต้องไปใช้ห้องน้ำของแม่บ้าน เพื่อที่เวลาเราไปชิงช่องไป ถ่ายหนักอะไรอย่างเนี้ยครับ ก็ต้องเดินผ่านโรงจอดรถ ผมก็ ด้วยความเป็นเด็กนะครับ อธิบายง่ายๆ เด็กอ่ะมัน ก็เห็นรถคันนี้โอ้โหมันสวยมาก เริ่มแรกเนี่ย ผมก็เดินผ่านรถเขาจะออกมาล้างนะครับ จอดอยู่ ผมก็จะเดินผ่านจากตัวถังที่ด้านหลังนะครับ มือเนี่ยก็จะลูบเบาๆไป ปลายนิ้วเนี่ยลูบตั้งแต่ ไฟท้ายรถลากไปตามเส้นฝากระโปรงจนถึงหน้ารถ นะฮะ เป็นที่ประจำเลย มันสวยอะไรขนาดนี้อะไรเนี่ยโอ้มันดูดีมันอย่างนี้ คือตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจว่า รถ มันเป็น BM หรือเป็นเบนซ์นะครับเรารู้สึกว่าเบนซ์เนี่ยมันหรู BM มันดูเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถฮะผมขับ Mighty X ครับ ปีประมาณ 90 กว่าครับ 90 ต้นๆนะครับ ยังไม่มีพวงมาลัย power เลยเพราะนั้น ไม่ต้องพูดถึงว่า ความรู้เรื่องรถผมแค่ไหน แล้วว่าผมขับรถคุณภาพยังไง เกียร์กระปุกพวงมาลัยเป็นพลาสติก ไม่มี power แข็งโป๊ก เนี่ยฮะ ทีนี้ ผมก็ลูบๆบ่อยๆเข้า บางจังหวะเนี่ย เจ้าของบ้านไม่อยู่เราก็พอรู้ว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ไปธุระแต่คนขับรถอยู่คนรถกำลังแบบยามบ่ายๆบ่าย 3 โมง แดดบังตัวบ้านแล้วบ่าย 4 โมง แดดร่มลมตกอันนี้ครับ ผมก็เจ้าของคนขับรถก็กำลัง ล้างรถอยู่ ผมบ่อยครั้งมากเลยครับ ผมก็จะเริ่มจาก คนขับรถชื่อคุณพัฒครับ ตอน ที่ท่านน่าจะเสียไปแล้ว คุณพัฒ ตอนนั้นก็เป็นผู้ใหญ่ละอายุสักคุณพัฒก็50แล้วตอนนั้น ผมก็บอกคุณพัฒครับ ขออนุญาต ผม เคยได้ยินว่ารถยุโรปเนี่ยมันดีอย่างเนี้ยเบาะมันนุ่ม ขออนุญาตเอามือจับเบาะเลยได้ไหมครับ เขาก็เอาเลยเอาเลยเลย ผมบอกผมไม่นั่งนะครับ ผมขอแค่นี้เอง ก็เอามือจับเบาะครับบีบเบาะโอ้ยเบาะ คนขับอะฝั่งคนขับนะครับ โอ้มันนุ่มมากเลยเทียบกับ Mighty X ที่แบบ เบาะเป็นพลาสติกแข็งๆแล้วก็แตกอะครับ ก็เห็นฟองน้ำอยู่ข้างล่างอะครับ พลาสติก Mighty X มีแคปอะครับคนงานไปทำงานก่อสร้าง เทียบกันไม่ได้เลย มันนุ่มโอ้หนังมันเป็นอย่างนี้หนังแท้เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ ถัดไปบางวันอ่ะพัดครับ วันนี้ผมขอ จับพวงมาลัยหน่อยได้ไหมครับ แต่ผมก็ไม่นั่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ขอเอามือบีบหนังพวงมาลัยหน่อยครับ ว่า หนังพวงมาลัยมันเป็นยังไงครับเขาอะไรเนี้ย ผมก็บีบอะครับ เปิดประตูรถใช่ไหมเขาก็เปิดให้เราก็ยืนแล้วก็เอามือมาบีบตรงพวงมาลัยครับ จับดูว่ามันกระชับมือมันนุ่มอะไรแค่ไหน แต่ยังไม่กล้าบีบเลยครับ ไม่ต้องพูดถึงสตาร์ทรถนะครับ บางทีคุณพัดครับช่วยสตาร์ทรถให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมขอฟังเสียงเครื่องยนต์ คือเราฟังเนี่ยเราเข้าใจนะครับวิศวกรเพิ่งจบใหม่ แต่ผมก็โชคดีแล้วครับบ้านก็มีรถระดับหนึ่งแล้วเป็นรถกระบะก็ถือว่าดีกว่าหลายๆคนแล้ว แต่เรารถยุโรปอะครับนำเข้าเนี่ยมัน คงจะหลายล้านมากเราไม่รู้หรอกราคาเท่าไหร่ หนักเข้าไปอีก คุณพัดครับ เขาบอกว่ากลิ่นรถเบนซ์มันหอมอะไรขอดมหนัง ก็เปิดประตูครับ <laughs> นั่งคุกเข่าครับ แล้วเอาจมูกกับหน้าครับไปดมที่เบาะครับ <laughs> จริงๆครับ ก็เด็กก็ไม่เคยครับเด็กเพิ่งเรียนจบใหม่มาใช่ไหมครับ23อะประมาณเนี้ยผมเรียนหลายปีหน่อยอะ23ประมาณเนี้ย ก็แบบ ดม แล้วเราก็แบบ นั่งคิดอะครับ กลับมาคิดกลับมาแบบพอดมพอครบทุกอย่างเนี่ยเราก็มองรถทุกวันเดินผ่านทุกวันเราก็คิดในใจครับ เป็นครั้งแรกแล้วที่ผมคิดแบบรูปธรรมมากเลย บอกว่า วันหนึ่งเนี่ย พูดกับตัวเองนะครับ วันหนึ่งกูจะต้องมีรถยุโรปให้ได้ เนี่ยฮะ ไอ้ก่อนหน้านี้อาจจะมีคิดอาจจะต้องมีรถอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่มันยังไม่เคยมันคือแค่จินตนาการว่าจะมีแต่ไม่เคยแบบ จะมีแบบนี้มีสัมผัสแบบนี้มีการได้เป็นเจ้าของได้ขับได้อะไรเนี้ยให้ได้ เนี่ยครับมันคือ จุดไฟแบบครั้งแรกแบบ ไฟแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งดีกว่ามันคิดมาหลายไฟมีหลายครั้งแต่ มันก็เป็นไฟพลังหนึ่งที่แบบผมแบบ ในทางปฏิบัติแท้จริงนะผมต้องตั้งใจทำงาน ไม่ทำตัว สำมะเลเทเมาไม่ใช้เงินในทางที่ผิด ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อจะได้มีเงินมา ซื้อรถยุโรป คือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดเลยครับอยากมีบ้าน ทั้งที่ราคาบ้านหลังหนึ่งกับรถยุโรปไม่ต่างกัน แต่ผมว่าแล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่มีบ้านนะครับก็อยู่บ้านน้าชาย น้าชายก็เริ่มซื้อทาวน์เฮาส์แล้ว ผมยังไม่มีบ้านตัวเองอยู่เลยเพิ่งเรียนจบไม่คิดจะซื้อบ้านไม่คิดอะไรครับ อยากจะเก็บเงินซื้อรถยุโรปครับ แต่โอ้อีกหลายปีครับอีก20 ปีครับหลังจากวันนั้น กว่าจะมีรถยุโรปคันแรก ชีวิตจริงไม่ง่ายหรอกครับ แต่การที่มีความฝันเนี่ย แต่ระหว่างนั้นไม่ใช่ผมไม่มีรถใช้นะ ผมก็ใช้รถญี่ปุ่นรถดีๆคลาส D segment ญี่ปุ่นไป ใช้รถกระบะดีๆอะไรเนี้ยโอเคไปคือไม่ได้ว่าแบบ ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยมีครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นรถยุโรป มันจะมีสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตที่จำเป็นกว่า เนี่ยฮะ แล้วเราก็เนื่องจาก ผมเนี่ยตั้งแต่ผมก็ทำบ้านนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ จน หลายจนเนี่ยประมาณสัก2 ปีที่แล้วอะครับนี่ปี68ใช่ไหม67ปลายปี66อะครับ เจ้าของเขาเราก็ยังติดต่อเจ้าของ service เขาเรื่อยๆครับเขาก็บอกว่า รถคันนี้ เขาจะขาย ผมสนใจไหม โห ผมใช้เวลาคิดไปถึงเสี้ยววินาทีครับตอนนั้น เงินก็ยังไม่มีนะครับผมก็เนื่องจากของเขารวยมากนะครับพอดีเขามีรถคันใหม่มาแล้วที่จอดรถเขาเต็ม คุณแม่เขาก็ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเนี้ยครับแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วเจ้าของก็ไปขับ BMW ผมไม่ดูรถไม่ดูสภาพไม่ดูอะไรสักอย่างเลยครับไม่คือเขาโทรมาถามมันเนี่ยครับ ผมก็บอกว่าเอาครับเพราะผมยังไม่มีเงินจ่ายนะครับแต่ผมเอาเลย ขายเท่าไหร่ล่ะครับผมเอาเขาก็บอกราคามาตอนนี้เท่ากับซึ่งราคาแบบ บอกไม่ได้ครับมันถูกกว่าแบบ ถูกเวอร์ครับ แล้วผมก็แบบหน้าด้านนะครับด้วยความแบบ ว่าตอนนั้นเงินมันกำลังแบบตึงๆมือนิดนึงก็ ซื้อแบบขอผ่อน2 งวด <laughs> แต่รถเอานะครับรถไปรับเลยพรุ่งนี้เพราะว่ากลัวเขาเปลี่ยนใจครับ วิ่งไปรับรถพรุ่งนี้เลยแต่ว่าพร้อมกับเงินงวดแรกครึ่งหนึ่ง อะไรอย่างเนี้ยครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ตอบด้วยเมื่อไหร่บอกสักพักนะครับ2-3 เดือนผมจ่าย เจ้าของเอาไปเถอะไม่มีที่จอด ใจดีฮะเรารู้จักกันมาเป็น30 ปีใช่ไหมครับก็เนี่ยฮะ ปรากฏว่าก็คือที่เล่าว่าฝันเป็นจริงคืออะไรก็คือเนี่ย รถคันแรกที่ผมฝันถึงตอนนี้คันนี้เลยคันเดียวคันเดิมเลยมาอยู่ในมือผม มาเป็นในการครอบครองของผม ผมว่ามันมีโอกาส น้อยมากสำหรับคนทั่วไปที่แบบเจอรถในฝันคันนี้ เราแอบมองทุกวันแอบลูบก้นกันทุกวัน เหมือนสาวอะครับ <laughs> ผมเปรียบเสมือนคันนี้เหมือนกับ รักแรกพบอะครับ เราเจอกับผู้หญิงที่รักแรกพบ โอเคแหละด้วยฐานะทางการเงินของเราในสมัยนั้นฐานะทางชนชั้นทางสังคม ทำให้เราให้ได้แค่แบบแอบมองแอบยิ้มแอบอะไรกับเธอ แต่เมื่อผ่านไป30 ปีแล้วเธอ จะแก่ขึ้น เธอจะ มี สาวที่สวยรุ่นใหม่ๆออกมาผมอาจจะมีเงินไปซื้อรถคันใหม่ๆกว่านี้ แต่รักก็คือรักอะครับ เขาก็ยังเป็นสาวน้อยของผมในใจเสมอตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ เนี่ยครับ ผมถึง มีความหลังกับรถคันนี้ แล้วผมก็มั่นใจว่ามันสวยมากๆจริงเพราะว่า ผมอยู่ในคลับของเบนซ์ที่เป็นรถแวนนะครับ ก็ยังไม่เห็นรุ่นนี้โฉมนี้ที่สภาพ สวยกว่าคันนี้เลยเพราะเจ้าของใช้มือเดียวแล้วดูแลอย่างดีแล้วไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ แต่ซื้อมาก็ maintenance ไปเยอะนะครับ น่าจะสัก200,000ละ แต่ก็สภาพตอนนี้ก็คือ firm ทุกอย่าง เหลือแค่ปลดปุ่มล็อกแอร์แบ็ก ไอ้ที่เสียเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อะครับเพราะว่าเบนซ์เนี่ยมัน เราพูดถึงเล่าประวัติเนาะ พอมีเวลาที่จะเล่าว่าคันนี้มันดียังไงมันนุ่มครับมัน เป็นแวนเหมาะกับใส่ของเดินทางไปต่างจังหวัด วิ่งนุ่มนวลอาจจะไม่แรงแต่ถ้าพอเขาลอยตัวสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาไหลลอยเหมือน ทั้งคนนั่งคนขับทั้งคนขับคนนั่งคู่คนขับคนนั่งหลังเนี่ย คุณเหมือนนั่งโซฟาหนังชั้นดีของที่บ้านนะครับ La-Z-Boy แล้วก็เดินทางไปอะครับ มันนุ่มมันนวลขนาดนั้นคือขับไปยังอยากจะหลับเลยอะ มันนุ่มนวลมันไม่แบบ เกรี้ยวกราดมันไม่ใช่สไตล์ที่ผมขับประจำนะนี่เป็นคันเดียวของผมที่มีนะที่มันไม่เกรี้ยวกราด ปกติผมขับรถมันจะแนวแบบรถจะเป็นแบบซิ่งๆหน่อยอะไรหน่อยนี่คือแบบเดิมๆไม่จูนไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับเก็บสภาพเดิมอะ เก็บสภาพเดิมเครื่องยนต์อะไรอุปกรณ์อะไรเดิมๆหมด แล้วก็เงียบนิ่มนะฮะใครไหมฮะขับมาเนี่ยไม่มีอะไรเลย แอร์เย็น ขับสบาย ส่วนมากเวลาผมไปต่างจังหวัดนานๆทีผมก็จะให้พี่ช่วยคนขับรถอะมาช่วยขับให้เขาได้วิ่งบ้างปกติผมก็จอดแต่บังเอิญนะผมจอดแล้ว คือคุณแม่ผมมาคลุมผ้าให้แต่ผมเอาไปใช้แวบหนึ่งแล้วผมไม่ได้คลุมผ้ากลับแล้วคุณแม่ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด ก็ทิ้งไว้อาทิตย์กว่า ปรากฏว่าจอดตากฝนน้ำมันเข้าครับ เข้ากล่อง สักอย่างของควบคุมอะครับ โอ้โหไปหลายอู่ครับจนได้อู่ ATR ครับอู่พี่ตาลพี่ปานที่ซ่อม BM ผมนี่แหละครับ แกเป็นพวกโรคจิตนะครับสามารถไล่วงจรได้ นั่งไล่ๆอ้าวเสียก็ไปซื้อ อะไหล่เชียงกงมาอ้าวไฟหน้า หลอดหนึ่งขาดอาจจะเปลี่ยน เฉพาะขาดหลอด ก็ เปลี่ยนหลอดเดียวก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นคู่นะครับก็ถือว่าตามอายุ เพราะว่าผมเปลี่ยนโคมไฟหน้าใหม่นะที่มันดูสภาพอย่างนี้โคมเดิมมันหมองแล้วผมเปลี่ยนของใหม่เลย โคมไฟหน้าใสกริบแต่ว่าหลอดยังเป็นหลอดเดิมยังเป็นฮาโลเจนอยู่ สีออกส้มๆยุคนั้นมันจะไม่ใช่เป็นซีนอนขาวๆละมันเป็นฮาโลเจนผมเก็บสภาพเดิมอะครับไม่เดิมเดียวคือมีกล้องมองถอยหลังเพราะว่าสมัยนั้นมันไม่มีกล้องถอยหลัง แต่ผมก็ไม่ติด Android เพราะว่ามันทำให้เสียโฉมตรงกลางมันดูไม่กลมกลืนกับ generation ของรถนะครับ ก็เลยนุ่มมากครับ วันนี้ก็กลัวครับกลัวโช้คคู่หลังนี่ของเดิมหมดเลยนะหรือว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนไม่แน่ใจนะ แต่ อาจจะเปลี่ยนแล้วก็ขอภาวนาให้เขาเปลี่ยนมาแล้วคือโช้คสี่ต้น เพราะโช้คหลังเนี่ยเป็นโช้คไฟฟ้ามันจะปรับแข็งอ่อนนุ่มอัตโนมัติ นุ่มนวลมากเลยครับโซฟาครับผมไม่อธิบายยังไงดี คือรถตู้ก็ยังแข็งนะครับรถตู้มันแข็งอยู่แล้วแหละ มันก็นิ่มอ่ะBM นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือถ้าใครชอบขับรถนิ่มนวลชิลๆสบายๆนั่งเพลินนั่งหลับไม่ซิ่งโหเบนซ์เนี่ยมัน คือคำตอบสุดท้ายเลยแล้วยิ่งเบนซ์แวนมันเป็นรถคลาสสิกที่เขาเล่นกันนะครับหมายถึงว่ากลุ่มคนเนี่ยอย่างโฉมเนี้ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นรถ4ประตูนะครับ ราคาน่าอยู่ประมาณสัก 250,000 แต่พอเป็นโฉม เดียวกันเนี่ยครับเป็นแวนนะครับ คันนี้ผมคิดว่าไม่สวยกับผมอะที่มันขาย ในคลับนะครับผมไม่ เขาไปหาเองว่าคลับไหนนะครับขับรถแวนเบนซ์น่ะมันไม่ชื่อประมาณเนี้ย ก็ขายอยู่ประมาณ 700,000 กว่าครับเกือบ 800,000 นะ ก็เลยแบบโอ้ ชอบแต่เนี่ยฮะเนื่องจากบางทีต้องการความเร่งด่วน ก็เลยไม่ค่อยได้ขับเขาเท่าไหร่ กินน้ำมันก็น่าจะอยู่สัก ผมไม่เคยจับอะครับรถรุ่นนี้มันก็คงกินอะต้องมีสัก8 กิโลเมตรต่อลิตรอะมันคงต้องมีต้องยอมรับได้ว่ามันในยุคนั้นอะ คันจะเอาไปติดแก๊สก็คงไม่ใช่เรื่องรถ มันดีอย่างเนี้ยมันคลาสสิกอย่างเงี้ยเก็บไว้ขับเท่ๆดีกว่า ช้าๆเดิมๆไว้วันแบบสำหรับวันชิลๆวันไม่เร่งรีบ มันเหมือนกับ พูดยังไงดีมีรสนิยม ขับรุ่นนี้ ไม่ใช่ว่า มีเงินแล้วก็หาซื้อได้มันไม่มีของขาย เรื่องของเรื่องมันไม่มีของขาย แล้วก็ไม่ซ่อมหนักถ้ารถคลาสสิกบางคันมันซ่อมหนักไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ มันมีความทรงจำดีๆกับผมมีความหลังกับผมมันเป็นรักแรกของผมในสมัย วัยรุ่นเนี่ยครับ การที่เราได้ครอบครองรักแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดีสุดๆในชีวิตแล้ว แค่มาช้า แค่เจอกันอีกรอบหนึ่งตอน เธออาจจะเลิกกับสามีแล้วเราก็ไม่มีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับ เรา ก็ยังเป็นคนรักของเราอยู่เหมือนเดิม ขอบคุณครับที่รับฟังสวัสดีครับ